ยกที่3นะครับมวยคู่แรกวันนี้ครับฟ้าวันใหม่เสน่ห์รักทัวร์ หรือว่าฟ้าวันใหม่ช.ไทยเศรษฐ์นะครับ เจอกับน้ำพุช่างนุ่นศรีษะเกษครับ มวยเด็ก102ปอนด์นะครับ ฟ้าวันใหม่นี่กำลังดังในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับ หมด2ยกฟ้าวันใหม่มุมแดงต่อถึง 3-1 นะครับ เรื่องของหลักเหลี่ยมฝีมือ ทรงมวยจะสวยกว่านะครับ เดี๋ยวดูว่าน้ำพุจะพลิกเกมยังไงครับ เก่งจากอีสานครับน้ำพุตัวนี้ แต่ยังไม่เคยมาชกกรุงเทพนะครับ ส่วนฟ้าวันใหม่มาชกแล้ว1ไฟล่าสุดนะครับที่ รังสิตแห่งนี้ ก็เอาชนะมาได้นะครับไฟนี้เป็นไฟที่2ของเขา ชิงจังหวะกันครับฝีมือเหมือนกัน น้ำพุขยับเดินครับ ฟ้าวันใหม่ขวางครับน้ำพุเสียบ เอาละครับ กำลังได้ลุ้นได้เฮดังขึ้นมาครับ กดคอลงมาครับ ฟ้าวันใหม่ อาศัยฝีมือแล้วครับตั้งรับจับทางแล้วก็ เสียบเข่าเอาแล้วครับน้ำพุได้ลูกขยันนะครับพยายามจะเร่งขึ้นมา ตัวเล็กกว่าครับ เสียงเชียร์ดังมากครับเสียงเชียร์จาก ท่านรองทั้งหลายครับ สังเกตเสียงเชียร์ครับน้ำพุนี่โอ้โห ออกทีไรนี่ดังทุกทีครับ เอาละครับเหลี่ยมนี้ของน้ำพุทำได้ดีครับ ตัดล่างแล้วก็ยัดเข่าตามอีกดอกหนึ่งครับ สถานการณ์เริ่มจะปั่นป่วนครับตอนนี้ ปลายยกที่3นี่ ฟ้าวันใหม่หันมาเดินบ้างครับ กดคอลงมาครับเสียบเข่า นี่ครับเริ่มจะเร่งครับฟ้าวันใหม่กดคอลงมาครับ หมดยกที่3ครับ ยกที่4ครับตามต่อนะครับสถานการณ์ตอนนี้ยังอยู่ที่มุมแดงนะครับฟ้าวันใหม่เป็นต่อประมาณ2ช่วงตัว ยกนี้เริ่มจะเร่งแล้วครับฟ้าวันใหม่ ใช้เหลี่ยมครับ หักเอาน้ำพุล้มลงไปกรรมการไม่ว่าอะไรครับไม่ได้มองว่าเป็นลูกขัดขาครับ นะครับยกนี้เร่งสุดชีวิตครับฟ้าวันใหม่ น้ำพุพยายามขวางแล้วเสียบโต้ครับเสียงเชียร์ดังครับน้ำพุ ทีมงานสั่งให้เดินครับยกนี้ถอยไม่ได้ครับ ขวางหน้าครับเอาแล้วครับ ขวางแล้วเสียบเข่าทำได้ดีนะฮะทางด้านน้ำพุ สับศอกครับ พยายามจะงัดศอกครับ โอ้น้ำพุวันนี้สู้ดีมากครับ วัดกันที่วงในครับฟ้าใหม่เร่งสุดชีวิตนะตอนนี้จังหวะนี้ไม่มีใครล้มครับ เดินเข้าไปเสียบเข่าครับโอ้โห น้ำพุเล่นฝีมือครับดักเตะใช้เหลี่ยมครับตอนนี้ กลายเป็น ฟ้าวันใหม่ตอนนี้เร่งสุดชีวิตแล้วครับ จับใน กดลงมาแต่ตีไม่ได้ครับ เอาแล้วครับสถานการณ์ เริ่มจะพลิกกลับนะครับ
ดันดันดัน
มาแล้วครับยัดเข่าดอกนี้ ทำได้สวยครับ
เดินต่อครับ
ทีมงานสั่งเดินเหมือนกันนะครับน้ำพุปลายยกทางด้าน
เดินบ้างครับ
ฟ้าวันใหม่ออกมาถอยครับ
งัดไปครับพยายามขยับ เสียบ
โอ้ยดอกนี้ โอ้ยัดแล้วคาครับ น้ำพุโต้ไม่ได้
แม่
โอ้ยดอกนี้ ดักแทงเน้นๆเลยครับ มาแล้วครับปลายยกน้ำพุเร่งขึ้นมาอีกที เสียงเชียร์ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ยังครับเกมยังไม่จบครับ การไม่ดักเตะซ้ายครับแล้วเสียบเข่าแล้วคา ดอกนี้ ทำพลาดแผ่วลงไปครับน้ำพุ หมดยกที่4ครับ ยกสุดท้ายครับยกที่5ครับหมด4ยกมุมแดงครับฟ้าวันใหม่ต่อ6ช่วงตัวนะครับ 6-1เอาละครับมาดูยกนี้ครับ น้ำพุต้องเดินนะ ยก4นี้ออกไปถอยครับ เปิดโอกาสให้ฟ้าใหม่เดินจับตีครับ เสียงเชียร์ยังดังอยู่นะครับยังมีโอกาส สำหรับ ทางด้านน้ำพุครับ พยายามเดินเตะขวาครับ มีโต้เหมือนกันครับฟ้าวันใหม่ไม่ยอมเสียเปรียบ ฟ้าใหม่ออกมาตั้งรับครับช่วง กลางยกที่5พยายามเดินเตะแต่ว่ายังเตะไม่เข้าครับน้ำพุ เอาละครับออกไปเต้นแล้วครับมั่นใจทั้งคู่ครับ ฟ้าวันใหม่ก็ไม่เดินครับ น้ำพุก็ ออกมาเต้นมั่นใจเหมือนกันครับ โอ้อีกเหลืออีก1 นาทีครึ่งครับ ก็ไป วัดใจกรรมการแล้วครับตอนนี้เพราะว่า นักมวยทั้งคู่มั่นใจครับ ต้องมีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งที่คิดผิดแล้วครับแบบนี้ เอาละครับช่วง1 นาทีสุดท้ายครับ ยังไงฮะน้ำพุเหมือนจะเดินครับ ทีมงานบอกไม่ต้องครับแหมเดินทำไมอ่ะ ในเวทีนี่มี เสียงตะโกนบีบนี้อย่างเดียวด้วยนะฮะ
ได้เลยครับ วันไหนก็มั่นใจครับผมเองก็มั่นใจว่าตัวเองทำได้ดีกว่า
อีก20 วินาทีสุดท้ายครับ เดี๋ยววัดใจกรรมการครับชอบแบบไหนครับ ก็ถือว่า สู้กันได้สนุกครับวันนี้ หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ใบที่สองครับใบสุดท้ายชูใครครับติดตาม มาที่มุมแดงเสมอครับโอ้โห หันมาแดงก่อนนึกว่าจะชูแดง เสมอกันไปครับ